สวัสดีค่ะทุกคนทักทายยามบ่ายนะคะ วันนี้แดงอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนผาเสริฐค่ะ คือที่ตรงนี้มันใกล้บ้านแดงมากเลยนะคะ แค่ขับสะพานข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งละ ขับรถตรงมา 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ตั้งใจจะพาทุกคนมาที่เนี่ยหลายครั้งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้พามานะ วันนี้นะคะ มีคนพิเศษมาด้วยนะ ก็เลยพามาที่นี่นะคะ ตอนนี้แดงกำลังแช่ไข่อยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ค่ะทุกคนแช่ไข่ออนเซ็นนะคะ ก็จะมีไข่นกกระทา ไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดนะ ของแดงเป็นไข่นกกระทานะคะ แดงชอบกิน ตอนนี้เรากำลังแช่นะคะ สัก 15 นาทีค่ะ แม่ค้าบอกว่าสัก 15 นาทีก็คือเนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากจะกินไข่ประมาณไหนเนี่ยเราก็แช่ตามนี้เลยนะคะ ไข่ลวก 10 นาทีไข่ยางมะตูม 20 นาทีตามนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีบ่อแช่ให้ 2 บ่อนะ แต่เขาบอกว่าบ่อนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าบ่อนี้นะคะ ฉะนั้นเราต้องแช่บ่อนี้นะ เดี๋ยวแดงจะพาดู บ่อน้ำร้อน น้ำพุร้อนจากธรรมชาตินะคะ นี่ทุกคน ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะเนี่ย ตกไปนี่ไม่รอดนะ นอกจากบ่อนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกบ่อหนึ่งนะ เดี๋ยวแดงพาไปดูค่ะ นี่ตรงนี้ก็เป็นบ่อธรรมชาติที่เขาสูบขึ้นมานะคะ นอกจากตรงนี้ที่ให้เราดูแล้วนะคะ คือตรงนี้เนี่ยดูได้อย่างเดียวนะ ข้างในน่ะ ข้างในนั้นสามารถแช่ได้นะคะ จะเป็นห้องรวมนะ ก็จะมีห้องแช่เดี่ยวนะ อยู่ตรงนู้นนะ ฝั่งนู้นถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็ไปแช่ตรงห้องเดี่ยวได้นะคะ ใครชอบแบบโล่งๆก็ตรงที่แดงให้ดูเลยนะคะ แล้ววันนี้นะ นู่น เห็นไหมคะ แดงมากับคนนี้ค่ะ พี่อันแน่นะ วันนี้พี่อันแน่มาหาแดงค่ะ พี่อันแน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแดงสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาเที่ยวหาน้องแดงหน่อย
นี่พี่อันแน่กำลังแช่เท้านะคะ ตรงนี้
เออใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาปรับอุณหภูมิน้ำให้แล้วนะคะ ทุกคนก็คือมันก็จะอุ่นๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับกำลังดีเลย
กำลังดีเลยนะคะ พี่อาบน้ำมายัง
น่าอาบมาก ฮะ
<laughs> อาบน้ำมาหรือยัง
ยังจ้ะรอนี่แหละจ้ะ
<laughs> งั้นอาบแค่เท้าก่อนนะตอนนี้
ใช่แต่เราคนเออจะลงไปแช่เนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่างอาบน้ำอยู่ตรงไหนจะแช่ไปแล้วเนี่ย
<laughs> อันช้อนแดงอันไหนอะอันนี้นะ
นั่นแหละเออ จะกินช้อนเดียวกับพี่นะจ๊ะไม่ได้แปรงฟันมา10 วันแล้วจ้ะ
แดง
โอ้โห
น่ากิน
ไข่สวยมาก แต่ถ้าเกิดไข่ที่สวยกว่านี้มันมีอีกจ้ะน้องแดงน้องแดงน้องแดงไม่เคยเห็นหรอกจ้ะพี่เห็นคนเดียวจ้ะ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมพี่ไม่แบ่งกันดูบ้าง
มันดูไม่ได้ไข่สวยๆก็ต้องดูคนเดียวจะไปดูอะไรหลายๆคนได้ยังไงเล่าเออพูดไง
งั้นพาพี่มากินไข่สวยๆเลย
เออมันมีคนเคยเห็นอยู่แต่ว่าคนเคยเห็นอยู่ยังไม่อยู่จ้ะ หมายถึงที่พี่เก็บไว้ในรถเมื่อกี้ที่ให้ดูจ้ะเออนั่นแหละอยากดูจริงๆก็เดี๋ยวแอบไปส่องให้อุ้ยไข่มันแดงกับไข่นี่เลยแดง
อร่อยอร่อย
เออว่ะ โอ้ทุกคนแดงกินหมดเลยไม่ให้ผมกินอ่ะเนี่ยแดงกินคนเดียวทั้งหมดเลยผมยังไม่กินเลยเนี่ย คนเลยกินเก่งเก่ง
ใครมาเที่ยวบ้านแดงนะห้ามพลาดมาที่นี่เลยนะคะ
เออ
น้ำบ้านผาเสริฐ
พาเซอร์นะ
น้ำพุร้อนผาเสริฐนะคะแต่ยังไม่เคยทำคลิปพา
เออ
FC มาที่นี่เลยนี่เป็นครั้งแรก แล้วก็ FC แดงก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่าที่บ้านแดงมีแบบนี้ด้วยนะ
อืม เออพี่ก็เพิ่งรู้ไง ใกล้ๆเลยอ่ะ อือหือ
เก็บไว้มากับพี่เลย
อืมเจอนี่นะ signature ที่จะหลอกให้พี่มาบ่อยๆนะ
<laughs>
เออ ไข่นี่พี่ก็ไม่เคยเห็นไข่นี่มันเล็กไปอ่ะพี่เคยเห็นแต่ไข่ใหญ่ๆอ่ะ ปกติพี่เห็นใหญ่เท่าไข่ห่านพี่เห็นอยู่แต่พี่เห็นคนเดียวจ้ะ
ไข่เล็กไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไข่ไดโนเสาร์จ้ะพี่เห็นอยู่จ้ะ
<laughs> นี่พี่เกิดทันด้วยเหรอเนี่ย
ทันจ้ะไข่นกกระจอกเทศจ้ะพี่พูดเล่นไปงั้นจ้ะเออ
<laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ กินไข่เสร็จเดี๋ยวเราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกที่แดงเคยพาไปนะคะ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์นอนกับพี่อันแน่ที่นั่นนะ
อย่าพูดอย่างนี้มากางเต็นท์นอนอะไรกับพี่แล้วพี่ก็นอนพี่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวคนดูด่าพี่มึงนี่ไปไหนก็นอนกับคนนั้นเลยไม่ใช่ไม่นอนนอนคนละที่กันเออคนละเต็นท์กันพี่มีเต็นท์ส่วนตัวอยู่
คนละเต็นท์ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางไปลำน้ำกกนะคะ พาดูบรรยากาศ หน้าบ่อน้ำพุร้อนนิดนึงนะเนี่ยค่ะเขาก็จะขายไข่แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารนะคะ ก็จะมีพวกปิ้งย่างส้มตำประมาณนี้นะคะ ทุกคนเมนูก็หลากหลายตามนี้เลยนะคะ ที่จอดรถก็อยู่ตรงนี้นะรถแดงกับพี่อันแน่ก็อยู่นี่เดี๋ยวเราจะไปลำน้ำกกกันเลยนะคะ ก็คือตรงไปเส้นนี้ค่ะ อีกสัก5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
โจน
ตอนนี้นะคะ แดงกับพี่อันแน่ก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกแล้วนะคะ มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนและตอนนี้เรากำลัง
จะ
เตรียมอาหาร
อ่าใช่
ใช่ไหมคะนี่นะคะ เราจะทำอาหารกันตรงนี้นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้แดงกับพี่อันแน่จะทำอะไรกินนะคะ
ครับ อร่อยไม่อร่อยต้องถามแดง <laughs> เอาพี่ไม่ใช่คนทำ
ต้องถามพี่เพราะพี่ต้องเป็นคนกิน
ได้แต่เดี๋ยวต้องกินครับเดี๋ยวจะต้องกินตอนแดงทำเสร็จแล้ว
<laughs> ค่ะ สามารถติดตามคลิปเต็มได้ที่เพจของพี่อันแน่นะคะช่อง
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
อันแน่ออนทัวร์นะคะ
ครับผม
ยังไงขอเตรียมตัวทำอาหารก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ